มาในช่วงนี้ของเรานะคะมาติดตามดีกว่านะคะว่าวงการบันเทิงของเกาหลีเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
วันนี้จะเริ่มที่วงการเพลงก่อนนะคะสำหรับ Seoul Inside ของเราช่วงแรกวันนี้จะเป็นข่าวของ Girls' Generation นะคะต้องบอกเป็น Girl Group ที่ดังที่สุดในเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าพาซิงเกิลของตัวเองนะคะอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า The Boys ทะยานเข้าสู่หลักร้อยล้านวิวแล้วล่ะค่ะ ยังคงฮิตไม่มีตกสำหรับเพลง The Boys ของ Girls' Generation ค่ะ อัปโหลดไว้ในเว็บไซต์ YouTube ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งถึงแม้จะผ่านมาแล้ว สาม ปี ก็ยังคงมีแฟนๆ นะคะ แวะเวียนเข้าไปชมเพลงนี้อยู่เสมอค่ะ ล่าสุดผ่านหลักร้อยล้านวิวไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยตามหลังผลงานก่อนๆของสาวๆ ที่ผ่านหลักร้อยล้านวิวมาก่อน อย่างเพลง I Got a Boy และ Gee ซึ่งตามสถิติแล้วพวกเธอก็เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปจากแดนกิมจิเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น ที่สามารถทำยอดวิว หนึ่งร้อย ล้านวิวได้มากถึง สาม เพลงด้วยกันเลยล่ะค่ะ และนี่ก็ไม่ใช่แค่สถิติเดียวในช่วงนี้ที่พวกเธอทำได้ล่าสุดนะคะ ซึ่งหนึ่งในสมาชิกวงอย่างเจสสิก้าก็ทำสถิติยอด Follow ของเธอในเว่ยป๋อนะคะ ขึ้นหลัก สาม ล้านคนเป็นที่เรียบร้อย ส่วนสมาชิกคนล่าสุดที่สมัคร account เว่ยป๋ออย่างยูรินะคะ ก็มีแฟนๆชาวจีนไป Follow เธอถึง หนึ่งแสน คนในเวลาไม่นานเหมือนกันค่ะ สำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากติดตามผลงานของพวกเธอนะคะตอนนี้ต้องรอไปก่อนเพราะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยกำลังแยกย้ายกันทำงาน แต่ก็ยังคงมีผลงานของแทที่ซอค่ะ ซึ่งเป็นวง sub-unit ที่เป็นการรวมตัวกันของแทยอน ทิฟฟานี่และซอฮยอนให้แฟนๆได้ร่วมส่งกำลังใจเชียร์กัน กับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะเปิดตัวมาเลยกับ Holler นะคะที่กำลังไต่อันดับชาร์ตเพลงต่างๆอยู่ในขณะนี้ด้วยละค่ะ นี่นะคะคงจะทำยอดได้ไม่ยากเหมือนกันนะคะสำหรับซิงเกิล Holler ของสามสาวเขานะคะ